สวัสดีครับทุกคนเลย สวัสดีครับสวัสดีน้องจินครับพี่ฟ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับว้าวโอ้คนดูเยอะอยู่นะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยครับ สวัสดีครับปาร์คเองครับทุกคน คิดถึงเหมือนกันครับทุกคนฮัลโหล สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับ อันยองนะสวัสดีครับ สวัสดีน้องกกด้วยครับน้องไอซ์สวัสดีครับทุกคนครับปาร์คจะมาไลฟ์ IG แป๊บเดียวนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวปาร์คก็จะย้ายไปที่ TikTok แทนนะ กินข้าวหรือยังกินเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่ฟ้าวันงานมีตผมมาแต่งตัวให้ผมด้วยนะ วันที่3 กันยา มาไหม วันนี้ไปเที่ยวไหนมาไหมวันนี้ไม่ได้เที่ยวเลยครับวันนี้มัวแต่วุ่นๆกับเรื่องมีตทั้งวันเลยฮะ สวัสดีครับพี่หมวยเฮ้ยพี่ตีดีกว่า วันนี้น้องหมีแดงไม่อยู่แล้วครับทุกคนน้องหมีแดงถูกย้ายไปอยู่ที่เขาใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีน้องเหมยน้องกิกกี้น้องปริมด้วยนะครับทุกคนครับ โอเคเดี๋ยวไปบอกพี่บีเอ็ม เดี๋ยวไป บอกเกินไว้แล้วครับแต่ว่าพี่บีเอ็มน่าจะลืมแล้ววันที่3 กันยา นะครับ ธีมน่าจะเป็นสี ขาวกับสีเขียวครับ แต่ว่าจริงๆไม่ตัวผมไม่นี่มากครับแต่แฟนคลับถ้าจะซีเรียสครับกับการแต่งตัวแต่ปาร์คชิลมาก เอาหล่อๆหรือเอาเท่ๆได้หมดเลยครับ ฮายน้องยิปปี้หยก พี่แพรวสวัสดีครับกินข้าวหรือยังครับกินข้าวเสร็จแล้วครับ วันนี้ป๊าป๊าพี่มาร์ค ก็ไลฟ์ด้วยพี่ป๊าจะไปจอยไหมคะคุณมาร์คไลฟ์กี่โมงครับไม่แน่ใจเลยฮายน้องมูนาลิซา8%หนูเหลือจะถึงบ้านไหมน้องปิมหนูต้องใช้หนูพี่ว่าหนูอย่าพึ่งเลย เดี๋ยวค่อยมาดูไลฟ์พี่ก็ได้ ขอบคุณครับ ทุกคนครับโอเคน่าจะไม่มีคนมาเพิ่มแล้วคือวันนี้ที่มาไลฟ์นะครับ ใน IG ก็คืออยากจะมาเชิญชวนแฟนคลับครับ เพิ่งกินข้าวเสร็จ ลมขึ้นก็คือตอนนี้นะฮะอยากจะเชิญชวนแฟนๆนะครับบัตรยังเหลืออยู่นะครับทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกเลยงานนะครับชื่องานว่าพานุพัฒน์ Talk นะครับก็เป็นงาน เหมือน birthday meeting ของปาร์คเองนะครับทุกคนก็ไม่มีอะไรมากครับงานก็บัตรราคาแค่600เองครับทุกคน แล้วก็เป็นงานแบบชิลๆครับเน้น talk พูดคุยแล้วก็จะมีโชว์ ด้วยนะครับแต่ว่า ด้วยปีนี้ฮะความแบบด้วยความที่เราก็รู้สึกตื่นเต้นกับงานมากๆอยู่แล้วครับ แล้วก็ดันไปจองสถานที่แบบ400ที่นั่งไว้เลยครับว่าพอคิดว่าแฟนคลับน่าจะมาเยอะมากแน่ๆเลย ครับก็ผิดคาดนิดนึงครับหมายถึงว่าอาจจะด้วยแฟนคลับอาจจะติดงานติดธุระหรืออาจจะแบบเรื่องหลายๆหลายๆปัจจัยอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะยังแบบยังไม่สะดวกกดบัตรตอนนี้แต่ว่าอยากจะบอกทุกคนว่า บัตรยังเหลืออยู่นะครับปีที่แล้ว340ที่ทุกคน2นาทีคือเต็มหมดเกลี้ยงช็อกมากปีนี้ก็ช็อกเหมือนกันครับทุกคนช็อกมากเหมือนกันครับเปิดมายังไม่เต็มก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็อยากจะมาเชิญชวนแฟนคลับทุกคนเลยหรือใครที่ดูไลฟ์อยู่นะครับแล้วแบบเอ้ยเพิ่งรู้ว่าพี่ป๊าจะมีไลฟ์หรอเอ้ยพี่ป๊าจะมี talk หรอเป็น birthday วันเกิดก็ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่5แล้วครับทุกคนอ๋อผมเพิ่งมาเปิดไลฟ์นะครับ หนูไปแต่หนูฝึกงานอยู่กระบี่เห็นไหมมีคนอยากไปหลายคนแต่ก็ นี่เดี๋ยวผมไปเต้นให้งานคุณป๊ากด เฮ้ยโหถ้ามาร์คมานี่แฟนคลับกดบัตรผมอีกเยอะแน่เลย นี่คุณมาร์คบอกว่านี่ผมจะต้องเป็นแบบโอ้โหเป็น guest คนสำคัญเลยนี่คือจริงๆยังไม่ได้แอบชวนส่วนตัวนะแต่ว่า ผมรู้ว่าถ้าคุณมาร์คไม่ติดอะไรก็น่าจะแวะมา say hi แน่นอนนะแล้วถ้าคุณมาร์คมาเอ้ยคุณมาร์คมาเนี่ยยังไงก็ต้องมีอะไรให้เขาทำแน่นอนครับ คุณก็ส่งมาให้ผมสักใบมาได้เลยครับถ้าพี่ชายผมเนี่ยอยากมาได้เลยนะครับก็คือตอนนี้นะครับอยากจะบอกว่าบัตรยังเหลืออยู่นะแล้วบัตรเนี่ย ราคาแค่600บาทครับทุกคนไม่แพงเลยเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย899อ่ะ ยังเต็มเลยครับทุกคนแต่ปีนี้อยากจะบอกว่า ก็เป็นงานสบายๆนะครับเป็นเน้น talk แต่ว่าทุกคนจะรู้จักผมมากขึ้นอีกเยอะแน่นอนนะครับ น้อยยังไงก็อยากเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะครับมางาน ภาณุภัทร Talk นะครับก็เป็นงานวันเกิดของปาร์คเองก็จัดเป็นครั้งที่5แล้วนะครับตอนนี้สถานที่ก็เป็น JJ Mall นะครับถ้าแฟนคลับท่านใดหรือใครสนใจอยากจะไปร่วมงานก็ยังสามารถติดต่อไปที่ Wonder Parkland นะครับใน Twitter นะครับทักไปใน Twitter ว่า Wonder Parkland WONDER PARKLAND นะครับก็ มากันเยอะๆนะทุกคนคือตอนนี้อยากให้ทุกคนมามากไม่รู้จะไปอ้อนใครแล้วครับทุกคนคือพยายามอย่างสุดความสามารถแล้วอยากจะบอกว่า ก็ยังเชื่อครับว่าจะมีแฟนคลับมาเพิ่มเติมอีกตอนนี้เอาจริงๆอยากจะบอกจำนวนที่นั่งแล้วนะว่าตอนนี้มีคนลงทะเบียนแล้วก็ confirm จ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อย ก็คือพอสมควรแล้วครับทุกคนแต่อยากจะบอกทุกคนว่าเฮ้ยถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะจองตอนนี้มันช้าไปไหมผมจะบอกทุกคนว่ามันไม่ช้านะทุกคนมันไม่ช้าเกินไปแน่นอนครับเพราะว่า สำหรับผมอะห้องที่ผมจองมามันใหญ่มากนะทุกคนแล้วผมรู้สึกว่า จำนวนที่นั่งอ่ะมันยังเหลืออยู่พอสมควรเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราสามารถเดินไปหาแฟนๆเราได้เกือบทุกคนเลยนะพยายามจะ participate กับแฟนคลับให้เยอะที่สุดพยายามจะเดินไปหาทุกคนให้มากที่สุดไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยนั่งหน้าแล้วหรือถ้าเรานั่งหลังเราจะไม่ได้เห็นหน้าพี่ปาหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวนะครับทุกคนเราก็ผมก็จะพยายามเดินให้เยอะที่สุดนะฮอยิ่งใหญ่ผมก็ยิ่งเดินเยอะห้องประชุมยิ่งใหญ่ผมก็จะยิ่งเดินถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยฉันไปแล้วกลัวไม่มีเพื่อนงานพี่ปาร์คไม่ต้องกลัวฮะมีเพื่อนแน่นอนตอนนี้ยังทันไหมยังทันนะน้องไอซ์น้องไอซ์รีบไปจองสิทธิ์ก่อนนะครับยังทันอยู่นะ ครับขออภัยในความหน้าสดด้วยคือผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วเมื่อกี้ผมเพิ่งกินข้าวเย็นผมนั่งรอแกร็บไปประมาณชั่วโมงหนึ่งกว่าจะได้ข้าวทานอาหารมื้อเย็นแล้วก็นั่งคิดเรื่องงานนี้เนี่ยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างแบบละเอียดอ่อนมาก บัตรนั่งในใจพี่ปาก็ได้ครับ สิ้นเดือนเงินเดือนออกเดี๋ยวเต็มแน่ครับสาธุครับก็หวังว่าคือตอนนี้นะพูดตรงไม่ได้หวังว่าจะเต็มครับไม่ได้หวังว่าเฮ้ยมันจะต้องทะลุ400ใบเลยอะไรไม่ได้ซีเรียสเลยครับนะถึงจุดนั้น ขอแค่ คือเท่าที่เข้าใจแฟนคลับหลายคนก็มีติดภารกิจด้วยนะฮะแล้วก็ไหนจะเรื่องเงินเดือนออกด้วยไหนค่ายแล้วจังโหงานเยอะมากจริงๆทุกคนมันเลยทำให้แบบ หลายๆปัจจัยเราขึ้นอยู่แต่กับแต่ละคนนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับมาแค่ไหนเราก็สนุกกันได้นะครับแต่ว่า เดี๋ยวอีกแป๊บนึงผมจะต้องย้ายไปที่ TikTok แล้วนะครับทุกคนเพราะว่าทาง IG เนี่ยเวลาผมเปิดไลฟ์นานๆนะครับมันจะจำกัดการมองเห็นผมนะทุกคน หน้าสดครับผมใส่ฟิลเตอร์อะไรก็ไม่รู้นิดเดียว ใช่ครับนิดเดียวนิดเดียวถ้าใครสนใจนะครับแล้วไม่รู้ว่าจะซื้อช่องทางไหนนะครับนี่ Wonder Park Land นะครับทาง Twitter นะครับทุกคนลอง contact ผ่านทาง Twitter ได้หรือถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่เล่น Twitter แล้วฉันจะทำยังไงนี่ครับ IG ของทาง Wonder Park Land ทุกคนลอง นี่ผมปักหมุดความคิดเห็นให้นะครับงานจัดขึ้นวันที่3กันยายนนะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับที่ JJ Mall เนาะ ก็ถ้าใครสนใจรายละเอียดก็สามารถทักไปสอบถามนี่ได้เลยครับ Wonder Park Land ผมปักหมุดมาให้แล้วราคาบัตรเพียง600บาทเพราะอย่างที่ผมบอกก็คือ ปีที่แล้วราคาบัตร899บาท ปีนี้ผมลดราคาบัตรลงมาให้ทุกคนอีกครับเพราะว่าเราก็อยากให้แฟนคลับมาให้ได้เยอะที่สุดเนาะก็ สวัสดีครับพี่ปาโอ้น้องมีนสวัสดีครับ ซื้อชุดเขียวรอแล้วเก่งมากน้องออมหน้าสดยังไงน้องออมไม่มางานมีพี่ปาหรอกครับ พี่หนิงหรือเปล่าหนิงนีน่ามางานผมไหมหน้าสดยังหรอขอบคุณครับ ในนี้นะผมนั่งดูอยู่นะใครไม่ได้มางานมีปาต้องเสียใจมากแน่ๆแว่นเก่ามากแล้วดูดีเป็นรอยนิ้วเต็มเลยไม่ได้ใส่นานเมื่อกี้จับโอ้โหเป็นรอยนิ้วเยอะมากอ่ะเดี๋ยวค่อยไปทะเลาะกับแว่นใหม่นะครับทุกคน น้องแยมค่ะจริงครับทุกคนค่าชุดค่าเช่าชุดก็ยังแพงกว่าค่าบัตรแน่นอนผมมั่นใจ นะพี่ปั๊กตัดผมกับ พี่ปี้เจ็บหัวเจ็บมากครับเดี๋ยวอันนั้นเราจะไปเมาส์มอยตัวเล็กอยากไปเจอพี่ปาร์คแล้วโอเคคือผมยังจำภาพต่างๆในงานมีตของปีที่แล้วได้อยู่เลยนะแฟนคลับหลายคนแต่งตัวน่ารักมาก และทุกคนก็จะมีคอนเทนต์เป็นของตัวเองมีท่ามีอะไรมาเป็นแบบของตัวเองเลยนะครับทุกคนแล้วก็ อัด TikTok ด้วยและหลายคนนะแฟนคลับผมเป็นดาว TikTok ด้วยก็คือประเด็นคือลงคลิปที่คนดูเยอะมาก เอาจริงภูมิใจนะรู้สึกว่าปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ ทุกคนจะได้รับ benefit เหมือนกันเลยนะครับสำหรับบัตรราคา600บาทนะครับก็จะได้ถ่ายภาพ1ต่อ1นะครับทุกคนแล้วก็ send off ทุกคนเลยนะฮะก็แล้วก็จะมีพวก giveaway หรือของต่างๆที่ทางบ้านแอดมินนะครับจัดเตรียมไว้ให้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนงานของปาร์คยังไงแฟนคลับมาถ้าแฟนคลับที่เคยมาก่อนหน้านี้ก็คุ้มตลอดผมมั่นใจว่าคุ้มแน่นอนนะครับตอนนี้ก็คือยังมีที่นั่งที่เหลือจับจองได้อยู่นะครับทุกคนไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมาแล้วจะไม่มีเพื่อนจะไม่สนุกหรือเปล่าพี่ปาร์คจะพูดอะไรน่าเบื่อไหมไม่ต้องกลัวนะฮะทุกคน อ๋อพี่ปาร์คพาคอนเทนต์แมสสาธุปีนี้หนูยังไม่มีทีมแก๊งเลยอ่ะใช่ไหมน้องพรีมหนูแก๊งบัสหนึ่งพี่ไปสืบมาแล้วก็คือมีรายชื่อครบทุกคน ปานินข้ามไปวันที่3เลยใช่ไหมถูกจนงงงมากจริงพี่เอ๋ยถูกมากนะแต่บัตรไม่เต็มงงมากก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คือ เอ้ยอย่าพูดไปเดี๋ยวมันเหมือนเป็นการระบายคือมันตกใจครับทุกคนเอาจริงคือผมเนี่ยตั้งนาฬิกาปลุกตื่นมาตั้งแต่เช้า เบเนจุกๆมากคุ้มเลยใช่อ๋อเผื่อสำหรับแฟนคลับบางคนเฮ้ยยังไม่รู้ว่ามีปีนี้ป้ามีสปอนเซอร์ด้วยนะครับก็เป็นของทาง Slim Concept กับมาริซ่านะครับเป็น10ที่นั่ง benefit ดีมากๆอยู่แถวหน้าสุดติดเวทีเลยแต่ว่าต้องซื้อแพ็กเกจกับทางแบรนด์ด้วยนะครับราคา 5,990 บาทตอนนี้เอาตรงๆไม่แน่ใจว่าเต็มแล้วหรือยังแต่ถ้าไม่เต็มก็อาจจะเหลือน้อยมากๆแล้วครับทุกคนเพราะว่าเปิดแค่10ที่นั่ง นะฮะถ้าใครสนใจก็สามารถ contact ไปที่ Line @slimconcept ได้เลยนะครับแล้วก็บอกว่า อยากไปร่วมงานวันเกิดคุณปางนะครับก็จะสามารถได้รับ benefit ต่างๆนะเป็น talk 1นาทีด้วยซึ่ง talk 1นาทีเนี่ย ผมก็ไม่กล้า confirm กับทางแบรนด์ว่าผมจะ talk แค่1นาทีหรือเปล่าเพราะว่าเวลาพูดอะไรเนี่ยพูดเกิน1นาทีตลอดเลยนะฮะเราก็จะได้เซลฟี่กับผมด้วยนะครับ1ภาพเอาที่ดีที่สุดไปเลยนะ ใครไปก็คุ้มมากอยากให้ไปจริงมีแพรคุ้มมากปีที่แล้วลุ้นจนเหนื่อยกลัวไม่ทันปีนี้ไม่ต้องลุ้นจนเหนื่อยครับว่าจะไม่ทันปีนี้ยังไม่เต็มเลยครับทุกคน มีหลายคนครับทักมาพี่ปางหนูไม่ว่างหนูแบบงานเรื่องไม่ดึกไปแน่นอนไม่ดึกครับงานผม 4 โมงเย็นก็หมดแล้วครับ จริงๆฮะ พี่ปาซื้อบัตรหรือยังปาอยากจะซื้อบัตรเหมาที่เหลือมากครับเพราะบัตรเหลือเยอะมากเลยครับกัดฟันพูดแล้ว วันที่3ได้ยังใช่ไหมน้องเมย์กดบัตรแล้ว1นาทีเท่ากับ เอาจริงใครซื้อบัตรมาทอล์กกับผมก็คุ้มนะเอาจริง อยากดูเรื่อง Zomvivor อดทนรอนิดนึงนะฮะ กลัวติดงานไม่ติดงานแน่นอนพี่มุกเราจองไปก่อน เราจองไปก่อนไง คือเราจองไปก่อน จริงๆผมจะบอกว่างานนี้ผมเนี่ยผมอยากจะเชิญ มีลูกค้าด้วยนะมีลูกค้าไปร่วมงานผมด้วยนะแล้วก็มีโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นกับผมในภายในเร็วๆนี้ด้วยนะทุกคนคืออยากจะบอกว่าดูมันดีงานเยอะมากและนี่เป็นงานวันเกิดของปาเองไม่เป็นไรครับจำนวนอะถือว่าโอเคในระดับหนึ่งอยู่แล้วที่ปารู้สึก happy เนาะมาเยอะก็สนุกเยอะมาน้อยก็สนุกเยอะอยู่ดีครับทุกคนไม่ต้องซีเรียสเลยแต่ตอนนี้บัตรเหลือไม่เยอะแล้วครับเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือถ้าใครกำลังลังเลว่าเฮ้ยฉันแบบว่ารอลางานให้ได้ก่อนยังไงก็ ผมจะพยายามบอกกับแอดมินนะฮะว่าให้ยืดเวลาเปิดบัตรให้นานที่สุดเผื่อแฟนคลับบางคนแบบเฮ้ยเพิ่งมาลาได้นาทีสุดท้ายหนูขอมาด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ จะพยายามดูแลแฟนคลับให้ทั่วถึงทุกคนนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าใครติดปัญหาอะไรหรือมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถถามไปที่แอดมินของปาร์คได้เลยนะ Wonder Park Land นะครับ ถ้าไปหาจะจำกันได้ไหม พี่จำ IG หนูได้เนี่ยน้องแฮมฮามิเนี่ยจำได้จริงๆเดี๋ยวก็หมดเงินยังไม่ออกจริงครับพอหลังวันแม่พาแม่ไปเลี้ยงใช่ไหมลืมตัวเฮ้ยเลี้ยงแม่หมด ลืมไปเลยว่าพรุ่งนี้ต้องกดบัตรพี่ปาร์คเอาละทำยังไง อย่างที่บอกครับปีที่แล้ว340ที่นั่ง ปาร์คเปิดบัตร2นาทีอะทุกคนบัตรไปแล้ว900บาท899บาท2นาทีหมดผมยังงงเลยนะครับไม่เป็นไรครับปีนี้ยังมีถ้าใครลังเลเฮ้ยฉันจะไปดีไหม ลองดูครับทุกคนมาแล้วสนุกแน่นอน โอเคไหมฮะเพราะว่างานปีนี้จริงๆก็อย่างที่บอกคือสบายๆนะทุกคนมาฟังผมรับรองทุกคนจะได้เสียงหัวเราะกลับไปเยอะมากแล้วก็จะได้รับ อาจจะมีการซาบซึ้งจนร้องไห้ก็เป็นไปได้เก็บเรื่องไว้เล่าวันงานด้วยจริงครับทุกคนต้องเข้าใจนะเวลาผมไลฟ์แต่ทีผมมีเรื่องมาคุยกับทุกคนตลอดแล้ววันงานในสิ่งที่ผมจะเล่ามันอาจจะมีเรื่องที่ผมไม่เคยฉุกคิดขึ้นมาในตอนซ้อม แล้วอาจจะไปพูดในวันงานก็เป็นได้ นะฮะ สำหรับแฟนคลับบางคนที่เคยมาแล้วปีที่แล้วเฮ้ยปีนี้คิดอยู่ปีที่แล้วก็เห็นหน้าพี่ปาร์คแล้วปีนี้จะมาเจอ พี่ปาร์คอีกมันจะเหมือนเดิมไหมไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับ อย่างน้อยหน้าเปลี่ยนแล้วฮะแน่นอน <laughs> เราเล่นครับเหมือนแกล้งตัวเองนะฮะ ต้องเตรียมทิชชู่ไหมฮะเตรียมมาเลยฮะเตรียมมาซับหน้า โอ้โหคุณพลอยแซนดี้ พี่พลอยทรายครับมางานนี้มันเกิดปังไหมบัตร600เองถูกมากเลยปีนี้บันจะมานั่งทอล์กกับทุกคนนะ ธีมชุดสีขาวกับเขียวนะครับทุกคนแต่งชุดเจ้าสาวมาเลยก็ได้ถ้าใครกลัวว่ากระโปรงเราจะไปพาดโดนเก้าอี้เข้าข้างๆก็แบ่งๆกันนะเพราะว่าไม่ต้องกลัวครับแฟนคลับเชื่อใจป๊ากเนี่ยรักกันมากแล้วก็คุยกันตลอดเวลา คุยกันมากกว่าผมอีกนะฮะ พี่ป๊ากอย่าพูดเร็วฟังไม่ทันโอเคไม่เหมือนเดิมสิเจอน้องปาร์คหน้าใหม่ขอบคุณครับแต่จิตใจเหมือนเดิมฮะ หนูจำเฮียไม่ได้ทำไงดีต้องจำได้สิครับ โอ้ขอบคุณนะครับมุกครับบอกว่าไปปีที่2แล้วจุนนี่บอกเจอกันนะรักษาสุขภาพดีๆด้วยนะพี่ปาคะขอเลข3ตัวไม่สามารถให้เลขใครได้เลยจากใจเพราะว่าให้ใครไม่เคยตัวเองยังไม่เคยถูกเลยชุด 6,000 แพงกว่าค่านี่อีกนะ benefit ของสลิมอีกนะครับ 6,000 นี่แพงมากนะได้ talk ด้วยนะ จริงอ๋อขายบัตรยังคะคิดถึงขายบัตรแล้วครับพี่พลอยนี่ถ้าใครสนใจซื้อบัตรนะครับทันอยู่นะอย่ากลัวว่าเฮ้ยตอนนี้บัตรมันจะเหลือแต่หลังๆหรือเปล่าเชื่อผมนะเชื่อผมนะหลังๆของทุกคนอ่ะมันไม่ได้ไกลเพราะว่า ถ้าแอดมินจัดดูแลทุกคนดีแน่นอนดูแลแบบดูผมจะเดินไปหาทุกคนให้ได้นะโอเคไหมถ้าใครสนใจจะซื้อบัตรลองทักไปหา Wonder Park Land นี่ผมปักหมุดไปให้ DMIG ไปก่อนก็ได้เผื่อบางคนไม่ได้เล่น Twitter ไงไม่รู้จะซื้อยังไงเนาะ ชั่วโมง talk จะพอไหมครับ หวังว่าจะพอนะครับ มาแล้วคิดถึงโอเคครับทุกคนเดี๋ยวปาร์คจะต้อง ย้ายนะฮะไปไลฟ์ใน TikTok เพราะว่าไลฟ์ใน IG นานไม่ได้เดี๋ยวจะถูกจำกัดการมองเห็นนะครับทุกคนโอเคไหม โอเคไหมขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับผู้สาแต่จริงๆใน100กว่าคนเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไปอยู่ใน TikTok ครับ คือที่ผมไลฟ์ในห้ามพูดผมไปไลฟ์ในต่อได้เพราะว่าเขาไม่ค่อยปิดการมองเห็นผมครับเผื่อใครที่รู้สึกวันนี้แบบเหนื่อยหรือท้อนะฮะลองเปิดคลิปใน TikTok ผมล่าสุดดูแล้วทุกคนก็จะไม่เหนื่อยไม่ท้อนะฮะ โอเคไหมฮะหวังว่าการไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวอย่างน้อยก็ต้องมีแฟนคลับมาซื้อบัตรเพิ่ม คนที่แบบผ่านไปเฮ้ยใครนะเอ้ยฉันว่างพอดี3 กันยาฉันลองไปเจอปาร์คดูดีไหมปาร์คไหนไม่รู้ลองไปก่อน รับรองครับคุณจะได้เพื่อนใหม่ และก็จะได้เจอผมด้วยครับทุกคนมาแล้วอยู่ข้างนอก น้องแตงโมปั่นนะตังโมแป่นเดี๋ยวไปเจอกันในต่อแทนนะฮะ เหนื่อยนะคำเหนื่อยโอเคเดี๋ยวไปเจอกันใน TikTok นะครับโทษงั้นป้าขอตัวปิด ไลฟ์ก่อนนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวยังไงไปเจอกันในต่อครับ